การกินอาหารนอกบ้านก็เป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมคะ กังวลอยู่เหมือนกัน กลัวร้านนะคะ จะปรุงรสจัดไป สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าคนที่เป็นโรคไตนะคะ ต้องไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วจะมีวิธีอย่างไรบ้างที่จะช่วยคุมโซเดียมได้ หลายๆ ครั้งที่เราอาจจะไม่มีเวลาทำอาหารเองที่บ้าน หรือทำเป็นอยู่ไม่กี่เมนูวนๆซ้ำๆ หรืออยากจะไปดินเนอร์กินข้าวเย็นกับครอบครัวบ้าง การกินอาหารนอกบ้านก็เป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมคะ แต่ก็มีเรื่องที่เรากังวลอยู่เหมือนกัน คือเราไม่ได้ทำอาหารทานเอง กลัวร้านนะคะ จะปรุงรสจัดไป ใช้ผงชูรสใส่น้ำมันเยอะ หรืออาหารอาจจะไม่สะอาด ปรุงไม่สุกพออาจจะทำให้เราท้องเสียได้ คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงเทคนิคการเลือกเมนูอาหารทานนอกบ้านยังไงให้ปลอดภัย 1. เข้าร้านแล้วนะคะ ดูเมนูอาหารเลยว่าเมนูอันไหนที่ดูแล้วมันเค็มน้อย เช่นคั่วไก่ข้าวผัด แกงจืด ผัดผักน้ำมันหอยเป็นต้นค่ะ 2. ทุกครั้งที่เราสั่งอาหารนะคะ เน้นย้ำกับพ่อครัวแม่ครัวเลยค่ะว่าไม่ใส่ผงชูรสให้ลดน้ำปลาลง ปรุงให้น้อยกว่าปกติ 3. หากจำเป็นต้องกินนะคะ แล้ว 2 ข้อแรกที่บอกไปก็คือเลือกเมนูที่ดูเค็มน้อยไม่ได้ เน้นย้ำกับพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ว่าให้ปรุงให้น้อย เราก็ทานมื้อนั้นปกติไปเลย แต่อาหารมื้ออื่นๆในวันนั้นนะคะ เราต้องลดโซเดียมลง ต้องทานโซเดียมให้น้อยที่สุด เช่น ถ้ามื้อกลางวันเราไปกินข้าวนอกบ้านแบบนี้ค่ะ เราอาจจะได้รับโซเดียมประมาณ 1,250 มิลลิกรัมแบบนี้ อีก 2 มื้อที่เหลือนะคะ ก็มีโควต้าในการทานโซเดียมประมาณ 300-350 มิลลิกรัม ดังนั้นนะคะ ถ้าต้องมากินข้าวนอกบ้านแล้วไม่สะดวกที่จะให้ลดโซเดียม หรือเลือกเมนูที่ดูเค็มน้อยไม่ได้นะคะ ทานปกติไปเลย แล้วมื้ออื่นๆเราก็ลดโซเดียมลง ทานโซเดียมให้น้อยที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เทคนิคในการกินข้าวนอกบ้านยังไงให้ปลอดภัยก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ